ครับวันนี้ก็พบกับบ่าวพันธุ์นะครับ บ่าวแนะนำตัวดี
ครับ
สวัสดีครับนี่เอาพอลุกขึ้นเลยวันนี้ผมเดี๋ยวเดียวเลยนะครับก็วันนี้มา
ครับ
EP ที่สองพูดถึงตำราเราเล็กนะครับ สังเวียน นกกรงเสียงทองนะครับก็วันนี้มาท่ามกัน10หัวข้อหลักๆของชาวแข่งนกนะครับ ประเภทการแข่งขันบ่าวมันมีการพัฒนาบ้างไหมวังนี้
มันมีการ พัฒนาขึ้นกับว่านก เวลามัน เวลาขั้นนั้นเร็วขึ้น
เวลาขั้นเหมือนกับขั้นแค่เขาจอรูใช่ไหมแค่ให้น้ำลงตอนนี้คือระยะมันเร็ว
ใช่ เร็
เร็วกว่าหมอก้อนใช่ไหม
วว่าเมื่อก่อนซึ่งควายนกเราก็ต้อง
แต่ว่า
ควายนกเราก็ต้องให้สด
ใช่เพราะว่าต้องให้มันแคบซับไปนะ
ให้มันแค่โปร่ง
ตึงกับประเภทรางวัลอย่างเหมือนเดิมไหมป่ะ
รางวัลมันก็เหมือนเดิม
อย่างวันก็อย่างอยู่เหมือนเดิมนะ
รางวัลก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ซึ่งเขาถามมาว่าอายุการที่ขัดนกเข้ากรงนี้นี่เราควรจะเน้นอายุประมาณเท่าไหร่ป่ะ
เราก็มาคุ้นมาเลี้ยงไว้ระยะ ก็อายุมันก็ไม่ใช่สำคัญเลยนี่ก็คือนกอายุนี่เป็นนกแต่ว่า เก็บป้ามาเลยพี่เพิ่งเอามาได้ไม่กี่วันพี่นี่
โอ้นี่พอมาแต่งพอมาฮัดไอเสี่ยงนะ
พอมาคุก
คืออายุมันปีได้ไหม
นี่มันก็ตอนน่ะอายุมันก็เป็นนกเย้ยมันในป้าเลยเราก็ไม่ทราบมันในอันแน่นอน
อ๋ อคือนี่ได้นกแก้มาแต่ไหนป้าแล้วนะซึ่งเรามาถ่ายคน
ใช่ ใช่
ซึ่
ถ้า
งไอ้นกป้ากับนกความนี่เขานิยมนกไหนมากว่าป่ะ
บางแล้วแต่คุณชอบบางคนมันเขาว่านกความมันจีก้าง แต่นกป้าถ้าเรามาเลี้ยงห้างมันไม่ดี
อ๋อคือมันอยู่แบบธรรมชาติมันไม่รกตัวเองถ้าเหมือนใกล้กันมันกินคนเองอะนะ
กินคนเอง
มันเครียดนะนั่นนะพูดมา
มันเครียด
นั่น
แต่
เราแก้ได้ไหมถ้าเรามา
ลูกความถ้าว่าที่เมียจีก้าง เราเอามาพอมันกินอาหารเราแขวนถมไม้มันอยู่ห่างคนเลยโอ้ยพอเราเดินเขาเช็ดเขมันฉุนเลย
อ๋อคือให้มันเทื่อนไปเลย
เลี้ยงให้มันเป็นเลือดไปเลยแต่ถ้าเรามาเที่ยวชุนเจ้ยโอนนอนให้กินก็คือ
นี่นะครับ มันกะอ่อนแล้ว
ออรออย่างแรงเลยเหยียดปอม
โอ้นั่งถูกตัว
อ๋อนกความมันเป็นนกจำนวนมากเลยนะซึ่งนกมันเลยต้องไอ้นั้นอ่อนเป็นธรรมดาตอนนั้นก็ไม่
กลางปีกันที
โอน
สำคัญก็คืออ่อนแอ
ใช่
อ๋อนั่นไอ้มันแล้วแต่คนชอบ
แต่เร็วแต่คุณชอบ
บางคนชอบนกแก้นกป้านี่ถ้าเราห้ามมาได้ก็มันดีว่านะ
ดีว่า
อืม
ที่
ซึ่ง
มันจะกินมัน
การ ไอ้การเราเอานกแก้กับนกอ้อนนี่มันมีผลไหมพอเราขึ้นเราอะ
นกแก้วนกอ้อนมันก็มี ปน กัน
เมื่อเราไปแขว้งทางนกแก้วันนี้นะ
ใช่เมื่อนั้นนกแก้อายุมันมากกว่าก็มัน คุมลูกนก
อ๋อเมื่อนไก่ปั่นแดนปั่นนั้นแน่อ๋อ
ไม่เคยปั่นเล่น
มันแล้วแต่จังว่าเราจับเลย
ใช่เมื่อเหลือลูกนกในโชว์จริงแต่ว่าควายมันติงโชว์ยื่นมันก็ไม่อ่านยื่น
ถินไม่ถินถินไม่ถินอย่างเดียวนะ
แต่นั้นแหละ ใช่
อ๋อแต่ว่าเราต้องทำเพื่อให้ใจนกเราเต็มร้อยไปเลย
เอาไว้เต็มเลยต้องพึกแหวน
อ๋อ นี่ครับ วิธีการคุก ซึ่งการในวิธีการแต่งนกขึ้นราวนี่เบ้ามีวิธีการแต่งมันเพื่อมาให้นกเราสด
นี่ส่วนมากแต่ว่าก่อนแข้งน่าสัก2 วัน 3 วันเลยหมดเด้งให้กินส่วนมากหมดเด้งตัวแก่
ตัวเขี้ยว
ตัวเกี้ยว
อ๋อนี่นะครับสูตรหมดแดงนะครับของบาพันหวานนะครับตำราเซียนบอกมาให้แล้วนะครับเคล็ดลับคือมันเหมือนกับใกล้กินลูกกลาง
ใน วันหนึ่ง2 ตัวให้กินได้ก็ เมื่อเช้าเราถ้าเราอาบน้ำเสร็จเราอาบน้ำเสร็จได้กินเนี่ยขลุ่มผ้าไว้2 วันพอวันที่3ผ่าแข้งได้เลย
วันที่สามกลาอะไรเวี่ยวเนี่ย อ๋อนี่คือสูตรคือนกมันได้ตีกินตามธรรมชาติมันก็หาหลังมดหลังไรกินอยู่แล้วนะ
จะได้ ใช่ซึ่งไอ้หมดเด้งตัวเย้ยตัวเขี้ยวมันเราเด็ดเอาตีนเราปีก็หัวออกบีไปตัวนวลๆใช่ไหม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยกลาแล้วหลังเวี่ยวอันที
กินทันที กับ
นั่นวิธีการทำให้นกเราสดนะ
ใช่
ซึ่งการดูแลนกทายคนนะบ่ะ นกที่ว่าเราไม่พร้อมเลี้ยง
นกแกไม่ตายคนเน้นอาหารกล้วยช่วยให้มาก
อะไรก็เราคลุมเลย
คลุมผ้า
คลุมผ้านะอะไรก็เราให้กินสมบูรณ์
ใช่คลุมผ้ามันคลุมได้แต่ควายเราตรงเลกันว่าถ้าเราคลุมผ้าไว้ช่วงวัน3 วันนกเรามันเจ้าไม่เจ้า
เราต้องเปิดแลมั้งว่าอาการมันถ่ายเทอากาศได้นะ
ใช่ ใช่ต้องให้อากาศมันได้ที่ถ้าว่านกเราตายคนถ้าดีเคว้นไว้ตามที่เย็นเย็น
ชื้น
ชื้นชื้น
มันทำให้ร่างกายมันเร่งข้นนะ
เล่นคน
ซึ่งไงวิธีการนกไม่บ้ายนกนี่มันเราแลมันเพื่อเบาว่านกเรานี่มันเช่าเลยนกมันตีไม่บ้าย
อ๋อนกเลยอาการมันคือถ้าว่านกเช่ามันจะหนังต้องมันหนังก้นโพง
อาการนกอะ อ๋อมันจะทำคนผ่องๆแล้ว
ก้นโพงโพง
มันไม่ร่าเริง
มันไม่ได้เลย
ซึ่งการกินการอะไรกันมันลดน้อยลงไหม
ลด
นั่นคือนกไม่บ้ายนะ
ใจ
ขี้อ่ะเราสังเกตขี้ได้ไหม
สังเกตได้
ขี้มันลักษณะผันพื้นกไม่บ้าย
ขี้จะออกเปียก นกถ้าร่างกายมันไม่สมบูรณ์ขี้จะเปียก แต่
อ๋อกาเหมือนเกยขี้ไม่รวง
ขี้ไม่ร่วง
นี่นกเหมือน
แต่ ถ้านกสมบูรณ์จริง หัวขี้มันจะออกมาเยอะเลย
อ๋อนี่นะครับแกสังเกตถึงขี้นกหัวเช้านะครับมันจะแบ่งก้อนใหญ่ออกมาเลย
ผลเยอะ
นั่นคือนกไทยคลองปกติ
ได้คลอง
นี่นะครับมันเป็นเกร็ดความรู้นะครับของวงการนกนะครับ แล้ว อยากให้วงการนกมีการพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางมันเพื่อบ่าว่าเรา เอามาเพื่อว่าเป็นการแข่งขัน ในด้านเสี่ยงหรือว่าเราเอามาในการที่ว่าพัฒนาพ่อพันธุ์เป็นว่านกแขวนซีอันไหนดีว่าเป็นว่าปลายทางไง
ออรออย่างแรงเลยเหยียดปอม กลางปีกันที
ปลายทางถ้าว่านั่นก็คือมันก็ได้ทั้งคู่อะไรอย่างไรแต่ว่าอยากให้เขามาไปเปิดได้เป็นการแค่ว่าเราเลี้ยงแข่งอะไรกันแบบ ไม่ต้องอก
เป็นการกีฬาเป็นการกีฬาเหมื
เป็นการกินเป็นการกีฬา
อนสมัยก่อนนะ
ใช่นี่บางทีเรานกเราบางที บางคนนกเขาเลี้ยงแต่ว่าเขาไม่ได้ไปขึ้นหน่วยงาน เขาออกไปหน่อยเขาออกไปมันไม่ได้
นี่นะครับนี่นะครับใช่ใช่ใช่ เพราะว่านกหัวจุกมันเป็นนกดั้งเดิมในที่บรรพบุรุษเลี้ยงมาแล้ว
ใช
มัน่เป็นครูคนตายแล้วครับนกกรงนะครับมันครูคนตายเลยเนี่ยถึงแกก็ยากตีรณรงค์ตรงนั้นว่าให้ชาวบ้านที่ว่าเป็นบุคคลรากหญ้าที่ไม่มีโอกาสได้เอานกไปขึ้นทะเบียนอยากให้เขามีสังเวียนที่ได้แข่งขันมั้งนะบ้านะ
ใช่
ดีว่าแถวทื่อแถวกระเด็ดแบบเรา ซึ่งการเลี้ยงนก มันเลี้ยงขึ้นราวกับเราเลี้ยงตามเพื่อนเลี้ยงตามกระแสมันไม่เหมือนกันใช่ป่ะ
มันไม่เหมือนกับ
นี่เราต้องสนใจมากว่าไหม
ถ้าเราขึ้นเราต้องมีเวลาสนใจ ให้มันมาก อะ
มากกว่าปกติ
มากกว่าปกติอาหารการกิน เวลานกขึ้นเราเวลาเขาแกล้งช่วง เที่ยงตรง
เอาแดดเลย
เอาเด็ดเมียงแต่
นั่นครับกำลัง
แกเราไปจะกินน้ำชาเราผ่านนกข้างเช้า
ข้างชาวพี่ครับแคว้นนางกินนาชาครับ
ซึ่งถ้าเรานกแข้งถ้าเราที่ ฝึก
มันหอบเมื่อน่ะนะเพราะว่าออกอาการออกแดดถึง
หอบ นกก็ถ้านกแข้งจริงถ้าเขาตากแดดจริงๆก็คือถ้าว่าเขาลืมเที่ยวหลุงชนะก็คือเขาจิบร่อง
12ต้องทำการแล้วเขาจะแต่งแล้ว
ทำการ ขึ้นราว
ขึ้นราวแล้ว
ขึ้นราว
โอ้นี่ครับเวลานะครับสำคัญ
ขึ้นราวอย่างน้อย สักครึ่งชั่วโมงเลย
ให้มันเต็มที่เลย
ฝึกเด็ด
นี่นะครับการเหมือนใกล้เรากาแดด
ยื นเด็ดได้
เพราะว่าเราไปสู้เราถังว่านั่นมันกลางห้าวเลยนะ
กะห้าว
นก นี่นะครับการแต่งนกของบ้าวแล้วก็คว้าถึงคนที่ว่าเราเลี้ยงรุ่นไม่ว่าพอหัดเลี้ยงอะบ่าวว่าเดี๋ยวหันมาเลี้ยงนกแล้วมันต้องเอาใจใส่ผันพื้มันไม่ใช่เลี้ยงโอ้ยเลี้ยงว่าได้
บางคนเอานกมาเลี้ยงให้กินอาหารน้ำแล้วบางทีมันขาดเลยมันไม่ค่อยใช่อย่างนี้เลยนก
นั่นครับ
อยู่เราเลี้ยงนกไม่กล้าแต่ว่าเพราะว่าบางคน
ไปเขาเองนะครับ
เพราะว่าเปลี่ยนมือ เพื่อนก็สนใจ
นั่น
นั่นแหละนกจะไปกล้ากับเพื่อน
นี่แกแรงในกรณีที่ว่าเอานกโต้ไปจากแค่ว่าชายแกชายอยู่ติดรางวัลตลอดแต่พอเพื่อนเอาไปมันการดูแลใส่ใจมันไม่เหมือนกันเลย
ใจอาหารการกิน
ครับ หนึ่งอ่านการกินครับมันเราต้องอย่าโทษที่ว่าเราไปเอามามันต้องโทษเรากันใช่ไหมบ้างมันต้องหันไปดูตัวเราด้วยว่าเราสนใจมันเต็มที่ไหม
มัน ไม่เหมือน ใจ
ตึงนกอย่างแก่สุดนี่อายุมันอยู่ได้กี่ปีป่ะ
ได้พี่ อย่างน้อย20 ปี
ไอ้ยาน่าเลี้ยงผมว่านะ
อายุอะ
มันอยู่คูเราเลยแหละเป็นสัตว์คูบารมีได้เลย
อย่างน้อย20 ปีอายุอะ
ได้นะเกิดเลี้ยงมาแล้ว
แต่เราจะเจออะได้
นั่นนกแก่นะสุดๆ 20 ปีได้แน่
นกเก้ คนเรา
อายุ นั่นนี่ครับไม่ใช่ว่านก5-6
เรื่องอายุ
ปีนะครับไม่มีครับนั่นบ้าว่านกอยู่ได้เป็น20 ปีเหมือนถ้าเราสนใจดูแลมันถึงนะ
สนใจมัน คนเราอายุ
แล้วให้แกพูดถึงอาหารมั่งทีนี้อาหารที่ว่าในฐานะเบ้าเลี้ยงมาเป็นเวลาหลายปีแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อมาถึงรุ่นเบ้าแล้วนี่อาหารที่เบ้ารู้จักนี่มีเยี่ยวได้บางทีเราใช้ถึงนกเรากินถึงดูดี
โมโก้นอาหารชุดเล็กๆถ้วยทองดีว่าเพื่อนแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วอาหาร
นี่นะครับ มันก็คือว่าสูตรมันยับเพียน
เปลี่ยนแล้วซึ่งนกมันช่วงนี้เขามันเหนียวไม่ ชูครีมพวกบีที่เป็ดได้กันแบบนี้มั้ย
นี่นะครับสปอนเซอร์อาหารข้าวก็คือติดต่อมาได้นะครับแกรู้จักถูกเยี่ยวนกแค่ว่าเราบำรุงตรงไหนมันไม่เหมือนแล้วไม่เบาอาหารนกทายข้นนกแดงนกไร
ใช่ ใช่ ถ้านกไอเราบำรุงพร้อมที่จะขึ้นราวก็ให้กินชูครีมพวกบีที่เป็ดได้พวกเนี้ย
นั่นมันจะถูกกับนกเลยนะ
มันโทกับนก
นกสายเสี่ยงนกสายกำลัง
ใจเป็น
ซึ่งถ้านกพักก็
นกพักก็ให้ร้อยกินนั่นได้เลยเหมือนกัน
อ๋อคือมันรวมเลย
ก็ มันเป็นผลไม้มาพี่
อ๋อนั่นเขาทำมาแต่ผลไม้เลย
ผลไม้
นั่นทำให้นกมันสร้างแคลเซียมด้วยนะ
เรา ให้กินเพราะว่านกโผล่เมื่อก็ ต่างคนก็มันต่างมีอาชีพอาหารช่วงแบบนี้
มันในเมืองอะไรแต่งอาหาร
แต่ช่วงไอ้แค่นกกำลังไอ้ผักก้นนี้ก็เราบำรุงด้วยชูครีมบี18บี14อะไรก็บางคนก็ไว้กินกันไป
เขาอัดได้อัดเลยแต่นกมันดีครับถ้าเราติดวันนี้ต่อเช้าเราพักให้มันได้ไหมหรือเราออกต่อได้เลย
อัดหลายอัด แค่ไหนต้อง
ไปได้เรื่อยแค่นกเราซับ
ไปได้กับนกรถไปได้เรื่อยแต่ถ้าดี ยาไก่เน้นว่าแค่2 วันยึดให้สักวัน
นั่นคือการพักให้นกมันได้เต็มที่
พักกันนกได้เต็มที่
ซึ่งเหมือนนกที่เขาไปแข่งเอาถ้วยพระราชทานกับนกบ้านนี่ถ้าเหมือนบ้าว่าถ้าว่าพูดถึงสังเวียนบ้านเหมือนกันนี่ไม่ต้องเอาสังเวียนราคา บัตรเป็นหมื่นเป็นนู่กันคือเราสู้ได้เหมือนนกบ้านเราก็สู้ได้
สู้ได้
นะถ้าพูดถึงว่าเราไม่เอาสำเนียงกันนะ
แต่ของเขานู้ ไม่เอาซ้ำเนียงก็คือนกบ้านเราสู้ได้แต่นู้
สู้ได้ครับมัน
เขาเล่นโคกลุงโคกไอ้นก ใครเราเลี้ยงมันไม่
อ๋อนั่นคือเขาเล่นผยางสวยงามเลย
พยายามช่วยห้ามพี่
ออกมาคือเขาไม่เอาเพี้ยนกันเลย
ไม่เอาเพียน ลงขึ้นชิกโคกก็ต้องลงชิกโคกกัน
อ๋อนั่นคือนกเสี่ยงไม่ใช่นกนับดอกนะ
นกเสียง
นั่นแหละครับมันมีสองประเภทนกนับเสี่ยงนกเล่นเสี่ยงนกราคาเสี่ยงทองเสี่ยงแก้วนั่นคือเราเล่นระดับพนูแต่นี่ของเราหนือ ปืนบ้านนับดอกกัน
ปืนบานนับโดไปได้ ชาไปย่างเดียวนับได้พี่
ซึ่งนกติดซุนมีรางวัลให้ไหมป่ะ
ช่วงนี้ รางวัลมันไม่มี ควายนก ที่ทุ่นรางวัล เขาจะไม่เน้นเลย
ใช่เพราะว่ามันตัดปัญหาพวกเอาไอ้นกปากบอยปากบอดไปหนังย่องไม่รองเลยมันก็กินเปล่าวันที่นั่นเปล่า
ใช่
ถึงไง การที่ว่าเราแต่งนกนี่เรา เอาไปแล้วบ้าว่าถ้าเราเอาคิดเป็นว่าเราเอามาขยายพันธุ์ต่อทำเป็นว่าการตลาดนี่เราอยู่ได้ไหมถ้าเราหยิดพอผันสายลักมาเหมือนบ้ามีนกที่ว่าติดรานกเล่นดอกเนี่ยเราสามารถเอามาพัฒนาลูกเพียนไหม
มันอยู่แค่เราเอาไปเลี้ยงถ้าว่าเราเอาไปเลี้ยง ไม่ เลี้ยง
พื้นที่เหมือนเดิม
พื้นที่อะไรแต่ถ้าแค่บ้านมีนกเพี้ยนนะตัวเราพาลูกนกไปเลี้ยงก็มันเพี้ยนตาม
อ๋อมันอยู่กับเราฮัดกัน
อยู่แค่เราคุกเราหัดมา
นกไม่ใช่ว่าเราขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่มันโดยตรงมันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
เราเอามาเทียบแต่งได้
ใช่
ขนาดนั้นเขาเทียบมาแต่งกับนกไก่ปลอดหลีปรี้นะ
ใช่ นั่นว่าไอ้แกว่าเขาผมเพี้ยนแม่เพี้ยนแต่มาลูกมันไม่เพี้ยนนักตัวเพราะเขามา
กบ
คุกกับนกนี่ พามากบ
นี่นะครับ
เพลงถั่วรับเลยก็เปิดเสียงบืนเสียงเลย
ถึงกรงด้านล่างนั้นของบ่าวยกไว้ทำไร
นั่นกงไอ้ ปล่อยเว้ยครับกงบินนะ
อ๋อเหมือนกับไก่ปล่อยคลอกทอดนี่เราก็ปล่อยให้มันได้ตีปีกได้ออกกำลัง
ใช่ ใช่ ถ้าว่า วันสองวันก็ปล่อยให้มันจะบินได้5 นาที 10 นาทีก็เอาหมุนเวียนกันไปทุกตัว
นี่นะครับคือไลฟ์สไตล์การแต่งนกของชาวบ้านเรานะครับวันนี้ครับผมมาตั้งแต่หัวเช้าเลยมาปลุกเลยครับเปิดมุงนกกรงเลยนะครับของ EP นี้ได้มาติดตามเรื่องราวแล้วก็ได้ฝากถึง เรื่องการที่ว่า เขากลับมาเล่นอีกรอบกันแล้วนะบ้านะตอนนี้จากมาก้อนคือ
ใช่ เงียบ
ห้างไปนานเหียบไปนานครับ
เงียบกับ ช่วงของไอ้โควิด
นี่ก็เริ่ม ฟื้นฟูแล้ว
เขาเงียบไปแล้วครับ
กายรายการแค่บ้านเราแยกแค่บ้านยกตัวอย่างทั้งหนึ่งรายการแค่ว่าเขาอยากจัดแค่กันอยู่
ตอนนี้ครับ เราวันศุกร์ครับห้วยด้านเนี่ยครับเบอร์จัด
นี่นะครับของผักพวกป่ะ
ของผักพวกกันก็คือว่า
ของใคร
ของ
เป็นเจ้าของเราอยู่
บาวีครับบาวีห้วยด้านเลยแต่นกเลยวันจันทร์เฉยเนย
นี่นะครับ ของบ่าวีไว้ด้าน กามีใส่ในกามี
วันค้าน เต้าควง
โอ้ทุกวันแล้วเมื่อนนี่
ทุกวันครับช่วงนี้ควายนี่คือรายการนกก็มีกันทุกวัน
แต่ว่านี่คือบ้านติดงานหรือเราอยู่ควายแตงอย่างเดียว
ที่งาน ควายเต้งอย่างเดียวนู้ควาย
แข้งก็มีอยู่
แก้งพอกันก็คือ
เข้ามาเอาอันที
เขาเอาไปแก้ง
นี่ครับมือปืนรับจ้างครับแป้งไว้อย่างเดียวครับ มือไม่เกี่ยวครับกองแกนกติดรางวัลคือเพื่อนแป้งให้อันทีนะมานะคือเราเลี้ยงกับความชอบอยู่แล้ววัน
ใช่
ซึ่งแกไม่มีเวลากับเพื่อนกุ้งเห็นนกดีครับเมื่อนไก่ครับไก่ดีเพื่อนเอาไปชนนี่ก็เมื่อนนกดีเพื่อนเอาไปติดรางวัลครับเพื่อนเอาไปกับเพื่อนมาเอากันเรื่อยแล้วก็คือไม่แย่ว่านั่นได้ค่า อาหารก็อย่างดีนะมานะเราเพื่อนเอาไปแล้ว
บางทีก็มาเอาไปแกล้ง
เอาเปล่ากันเลยนะ
นะเขาเอาไปเสียตัวแล้ว
อ๋อนี่คือนี่ก็คือ FC คนไหนที่ว่า สนใจเรื่องนกนะครับนกแค่ว่าพอเอาขึ้นราวฮัดราวนะครับก็คือติดต่อมาได้คอมเมนต์ได้นะครับว่าผมสนใจราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมมาติดต่อให้อีกทีกันนะครับการ EP นี้ไม่มีได้มากขอบคุณไว้แค่นี้ป่ะสวัสดี
ครับครับไปเลยครับ
กดดิ